ฝึกอ่านสะกดคำชุดที่ หก
อืมแค่นั้นแหละ
ซีอิ๊ว
อืมแค่นั้นแหละ
ดอลลาร์
อืมแค่นั้นแหละ
บรรพต
อืมแค่นั้นแหละ
ไพรสณฑ์
อืมแค่นั้นแหละ
ประดิษฐาน
อืมแค่นั้นแหละ
ชลาสิน
อืมแค่นั้นแหละ
กลยุทธ์
อืมแค่นั้นแหละ
อุปสรรค
อืมแค่นั้นแหละ
ภัยพิบัติ
อืมแค่นั้นแหละ
สันนิษฐาน
อืมแค่นั้นแหละ
บุคลิกภาพ
อืมแค่นั้นแหละ
เหยียดหยาม
อืมแค่นั้นแหละ
ปรากฏการณ์
อืมแค่นั้นแหละ
บริจาคโลหิต
อืมแค่นั้นแหละ
น้ำหมักชีวภาพ
อืมแค่นั้นแหละ
ศิลปวัฒนธรรม
อืมแค่นั้นแหละ
กระเซ้าเย้าแหย่
อืมแค่นั้นแหละ
พระมหากรุณาธิคุณ